สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เรามาเจอกันกับคลิปที่ 45 ค่ะ เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะหลังจากเมื่อวานที่เราสอบเก็บคะแนนเรื่องกระเช้าของนางสีดานะคะหลายคนก็เก่งมากเลยนะคะคุณครูขอชื่นชมนะคะได้คะแนนเยอะเลยบางคนได้7ได้7ก็ถือว่าเยอะนะลูกนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งงานนะคะคนที่ยังไม่ส่งนะคะคนที่มาดูคลิปย้อนหลังนี่ก็เหมือนกันนะคะอย่าลืมส่งงานค่ะ โอเค เริ่มที่เรื่องใหม่แล้วนะคะเราเข้าสู่เรื่องที่8แล้วนะคะวิชาเหมือนสินค้านะคะ เกือบจะถึงเรื่องรองสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนค่ะบอกเลยว่าบทนี้ง่ายอีกแล้วค่ะลูกมีแค่10กว่าคำเองนะคะแล้วก็ความหมายมันก็นิดเดียวเองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันศุกร์ที่ 17 กันยายน ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะเมื่อเช้าเพื่อนๆของเราก็ได้เรียนออนไลน์ไปแล้วนะคะเนื่องจากสภาพอากาศที่บ้านคุณครูนะคะมีฝน ตกตลอดเลยนะคะตอนที่คุณครูพูดอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีสัญญาณที่ขาดหายไปนะคะเมื่อเช้าคุณครูก็ได้สรุป เรื่องกระเช้าของนางสีดานะคะให้เพื่อนฟังนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆตอบว่าเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยเขาต้องการให้เราเป็นเด็กยังไงเขาต้องการสอนอะไรเรา นะคะ วันนี้เรามาขึ้นเรื่องใหม่มีเรือสำเภามาด้วยนะคะมาดูคำศัพท์เลยค่ะ คำชี้แจงให้หนูคัดคำศัพท์และความหมายลงในสมุดด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดแล้วฝึกอ่านนะคะอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ คำศัพท์เรื่องวิชาเหมือนสินค้ามีอยู่14 คำค่ะง่ายมากนะคะ เรามาฟังคุณครูอธิบายกันค่ะว่าแต่ละคำมัน แปลว่าอะไรนะคะคำที่1สัญญาณค่ะหมายถึงเครื่องหมายที่ได้กำหนดความหมายเพื่อใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะสัญญาณอย่างเช่นสัญญาณมือเงี้ย แปลว่ารักใช่ไหมคะนี่คือสัญญาณนะคะ ส่วนสัญญาณอื่นคุณครูไม่ทำไม่ยกตัวอย่างนะคะต่อไปคำที่สองคำที่สองอ่ะ คุณครูทำช้อยผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย คำที่สองเดี๋ยวนะ คุณครูแก้เรียบร้อยแล้วนะคะคำที่หนึ่งสัญญาณคุณครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะคำที่สองกราบเรือไม่ได้หมายความว่าเอามือพนมมือกราบเรือนะคะกาบเรือก็คือส่วนประกอบของเรือที่เป็นไม้เสริมส่วนริมทั้งสองข้างของเรือนะคะในภาพคุณครูก็ยกตัวอย่าง นี่นะคะที่อยู่กับขอบเนี่ยอยู่ขอบเรือนี่เขาเรียกว่ากาบเรือนั่นเองนะคะคำที่สามทยอยหมายถึงตามๆกันไม่ขาดระยะคือในบทกลอนก็คือเรือมันเคลื่อนไปพร้อมกันทยอยไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะคำที่สี่ระลอก ระลอกนะคะหมายถึงคลื่นขนาดเล็กนะคะมันคลื่นค่อยๆไปคลื่นนิดๆเดียวนะคะ คำที่5ค่ะนางนวลนี่คือในภาพนี่คุณครูยกตัวอย่างนะคะก็คือนกทะเลชนิดหนึ่งนะคะคือนกนางนวลนั่นเองนะคะ คำที่6สำเภาหมายถึงชื่อเรือเดินทะเลแบบจีนแล่นด้วยใบนะคะคือเรือสำเภาในภาพนี้เองนะคะแต่วิดีโอคุณครูมันบังไม่เป็นไรค่ะโสภาแปลว่างามนะคะเด็กหญิงโสภาอย่างนี้ก็แปลว่าเด็กหญิงที่งามนั่นเองนะคะโยธาหมายถึงพลรบหมายถึงทหาร คำที่9นายงานนะคะเป็นในบทกลอนคือเป็นนายงานไปหมายถึงเป็นหัวหน้างานนั่นเองนะคะคำที่10เสบียงสออาสะบอเอียงวเบียงเนี่ยนะคะอาหารที่นำไปกินระหว่างเดินทางไกลหรือว่าระหว่างไปรบก็คือตุนเสบียงนั่นเองนะคะหรือช่วงที่กักตัว14วันนี้ก็ซื้อของมาไว้เต็มตู้เย็นอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่ ใกล้ชิดผู้ติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเสบียงคือการกักตุนอาหารไว้นั่นเองนะคะ คำที่11หางเสือหมายถึงเครื่องถือท้ายเรือนะคะก็คือตัวคัดท้ายลูกเนี่ยค่ะในภาพคุณครูพยายามหาภาพที่มันใกล้เคียงนะคะ นี่หางเสือนะคะเป็นตัว กำหนดว่าเรือมันจะไปซ้ายหรือขวานั่นเองนะคะเป็นตัวบังคับทิศทางเองค่ะ หางเสือต่อไปคำสุดท้ายคำว่าลาต้านะคะหมายถึงคนถือบัญชีเรือสำเภานะคะ จบเรียบร้อยค่ะสำหรับคำศัพท์วันนี้12คำและความหมายนิดเดียวนะคะ อ่านนักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะแล้วก็ส่งอัพลงอัลบั้มของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ